สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะคะวันนี้มาเจอกับคุณครูกวางนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ปายครูกวางนะคะโรงเรียนบ้านตะลิงสูงสคูลสพปนาราธิวาสเขต2นะคะค่ะวันนี้คุณครูนะคะจะพานักเรียนนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนแผนภูมิรูปภาพนะคะ,ะนักเรียนสามารถดูแบบฝึกหัดได้120เป็นต้นไปนะคะในเรื่องของการเขียนแผนภูมิรูปภาพนะคะมาดูข้อที่1นะคะ ใบบัวนะคะใบบัวต้นกล้าแก้วตาออมสินแล้วก็ขุนนะคะตรงนี้นะคะเขาบอกว่าทํางานพิเศษที่ร้านขายต้นไม้นะคะทํางานพิเศษที่ร้านขายต้นไม้ได้เงินดังนี้นะคะใบบัวได้เงินเท่าไหร่คะ80บาทใช่ไหมคะแก้วตาได้เงินเท่าไหร่เอ่ยอแก้วตาได้เงิน20บาทนะคะต้นกล้าได้เงิน40บาทนะคะ ออมสินบาทแล้วก็คูณนะคะ8ปบาทนะคะซึ่งพิจรารณาข้อมูลนักเรียนจะเห็นว่าแต่ละจํานวนเป็นจํานวนที่หารด้วยอะไรลงตัวบ้างคะไหนลองบอกคุณครูสิจำนวนที่หารทุกตัวลงตัวเลยคือจานวนอะไรบ้างคะ,อ,ะอย่าเช่นจัดเงินะเห็นสังเกตเห็นว่าเป็นไงคะลงท้ายด้วย0ใช่ไหมคะลงท้ายด้วย0จะสังเกตเห็นว่าอะไรหารลงตัวคะ,ะก็จะต้องมีอะไรบ้างคะ อะไรบ้างเอ่ยที่หารทุกตัวลงตัวอก็จะต้องมี10ใช่ไหมคะลงท้ายด้วยศูนย์มีสิบแล้วสังเกตอีกอย่างนึงนะคะในส่วนของหลัก10นะคะจะมีเลข8เลข4เลข8เลข2เลข6แสดงว่าจํานวนคู่จะต้องหารลงตัวใช่ไหมคะก็จะมีอะไรบ้างคะสองสี่ 2, 4, ใช่ไหมคะ6หารลงตัวไหมเอ่ยอ่หกไม่ลง7จ็ดแปดแปดลงไหมคะ อ่แปดไม่ลงนะคะยี่สิบแปดอ่ะไม่ลงตัวนะคะอ่าอะไรอีกสองสี่อะไรคะห้าลงตัวไม่เอ่ยลงท้ายด้วยศูนย์อ่าห้าก็ลงตัวใช่ไหมคะสองสี่ห้าสิบอะไรอีกเอ่ยอ่าก็อะไรคะยี่สิบอ่าอีกตัวหนึ่งนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นว่าเป็นไงคะ2 4 5สี่หาหารลงตัวนักเรียนลองเอาหารลงตัวหมายถึงว่าหารทุกๆจำนวนนะคะทุกๆจำนวนไม่ว่าจะเป็นของใบบัวต้นกล้าขุนแก้วตาแล้วก็อมอสินล,ลงตัวอย่างเช่น2ององหัน80ลงตัวไหมคะ2 4 8และได้ีใช่ไหมคะ่าลงตัว2อะไรได้4 2 2 4อ่ะไรได้20ใช่ไหมคะอ่า2ดสอ สี่แปดใส่ศูนย์ก็จะได้เท่าไรคะสี่สิบใช่ไหมคะสองหารยี่สิบก็ได้สิบใช่ไหมคะสองหารหกสิบก็ได้สามสิบเห็นไหมคะสองหารทุกตัวลงตัวเลยนะคะสี่ก็เช่นเดียวกันนะคะสี่หารลงตัวไม่เอ่ยอสี่ก็หารลงตัวนะคะห้าสิบแล้วก็ยี่สิบหารลงตัวนะคะแต่ละจํานวนนะคะเป็นจํานวนที่หารด้วยอะไรคะอาหารด้วยสองนะคะหารด้วยสี่นะคะหารด้วย ห้าหารด้วยห้าแล้วก็หารด้วยอ่าหารด้วยเขียนไม่สวยเขียนใหม่หารด้วยห้านะคะหารด้วยสิบแล้วก็หารด้วยยี่สิบนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ตรงนี้คุณครูจะเลือกมาหารด้วย20แล้วกันนะคะจึงกำหนดให้รูป1รูปแทนจำนวนเงิน 20บบาทนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเอาข้อหนึ่งนี้นะคะไปสร้างในโจทย์ในข้อถัดไปนะคะนักเรียนเลือกดีๆนะคะตรงนี้นักเรียนอาจจะเลือก2 4 5 0 20อาจจะเลือกไม่เหมือนได้ไดเหมือนคุณครูนะคะเพราะว่าคําตอบของตรงนี้เห็นไหมคะเขาบอกแล้วว่ามีหลากหลายคําตอบนั่นเองนะคะนักเรียนสามารถเลือก2เลือก4เลือก10ที่ไม่เหมือนกับคุณครูก็ได้นะคะทีนี้ตรงนี้ยากไม่เอ่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็กวางเลือกมา,เ,าเลือกจํานวน20สนักเรียนสามารถเลือกจํานวน10หรือว่าหหรือว่า4หรือว่า2ก็ได้นะคะเพราะสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะามาดูข้อต่อไปนะคะข้อที่2นะคะข้อมูลจากข้อที่1นึ่นี่นำมาเขียนแผนภูมิรูปภาพโดยเขากําหนดให้วงกลมสีฟ้าฟ้านะคะแทนจํานวนเงินกี่บาทคะแปดบาทนั่นเองใช่ไหมคะทีนี้ เขาบอกให้เราเติมคำตอบในข้อที่1ใบบัวเนี่ยได้เงินมา80บาทอ่ารูป1รูปนะคะแทนด้วยจำนวนเงิน8บาทอ่าถ้ารูป2รูปก็แทนด้วยจำนวนเงิน1 6บาท3รูป24อ่าถ้า80บาทอะไรคะ8คูณกับอะไรได้เท่ากับ80คะอ่านั่นก็คือ8คูณกับอะไรคะ 8คูณกับ10นั่นเองนะคะ8คูณกับ10ได้เท่ากับ80ฉะนั้นรูปตรงนี้นะคะเราจะได้กี่รูปคะ,ะก็10รูปใช่ไหมคะ,ะแสดงว่าตรงนี้ก็คือ10รูปนั่นเองนะคะ,ะต่อไปเข้าใจไหมคะตรงนี้ะนะคะ ต่อไปนะคะต่อไปเรามาดูนะคะแก้วตานะคะแก้วตาแก้วตา,วตาได้เงิน20บาทแทนด้วยอะไรคะอ่าถ้า1รูปก็คือ8ใช่ไหมคะ2รูป16ใช่ไหมคะ3รูปเท่าไรเอ่ย3รูป24ก็จะเกินใช่ไหมคะเราต้องเอาที่ไม่เกิน20ตรงนี้นะคะแสดงว่าต้องเอา8คูณ2นะคะจำนวนเงิน คูณกับจำนวนรูป8คูณ2ได้16ใช่ไหมคะอาฉะนั้นตรงนี้ได้วงกลมตัวนี้จำนวน2รูปนั่นเองนะคะสองรูปทีนี้สองรูปมัน16ใช่ไหมคะสองรูปมัน16อ่าทีนี้มันก็จะเหลืออีกเท่าไหร่คะกว่าจะครบ20ตรงนี้เหลืออีก4ใช่ไหมคะอาจากที่เราทราบว,ว่าวงกลม1งวงเนี่ยเท่ากับ8ใช่ไหมคะถ้าครึ่งวงก็คือ สี่นั่นเองฉะนั้นตรงนี้รูปครึ่งวงกลมจำนวนตรงนี้ก็คือสี่รูปนะ่หนึ่งรูปนะคะเพราะเท่ากับสี่เขียนไหมคะอันต่อไปต้นกล้าได้เงินสี่สิบบาทเงินสี่สิบบาทจากที่เราทราบว่าหนึ่งรูปเท่ากับแปดสองรูปเท่ากับสิบหกใช่ไหมคะสามรูปก็เท่ากับยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ นี้เราก็หาว่า8คูณอะไรได้40ดีกว่ามันจะง่ายนะคะเพราะว่าการเพิ่มจํานวนทีละครั้งละเท่ากันนั่นก็คือการคูณนั่นเองนะคะการบวกเพิ่มทีละครั้งละเท่ากันมันก็จะกลายเป็นการคูณฉะนั้นตรงนี้ก็คืออะไรคะอะไร8คูณอะไรได้40นั่นก็คือ8คูณกับ5นั่นเองนะคะ8คูณ5ได้เท่ากับ40ฉะนั้นตรงนี้กี่รูปเอ่ยอ่ะก็5รูปออกมาตอบ นะคะต่อไปข้อที่4ค่ะอ้อมสินได้เงิน60บาท60บาทนะคะ8คูณอะไรได้60คะ8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9เกิน64เกินต้องใช้อะไรคะอ่า8 7เท่ากับ 56นะคะ8 7 56ตรงนี้ก็จะได้กี่รูปคะอ่า7รูปแต่มันยังไม่ถึง60นะจ๊ะมันยังมีเหลืออีกเท่าไหร่คะเหลืออีก4ตรงนี้นะคะก็จะได้ตรงนี้7รูปกับ1รูปนั่นเองนะคะอ่ต่อไปค่ะข้อที่5นะคะคุณได้เงิน80บาทก็แทนด้วยเหมือนข้อที่1เลยนะคะก็จะได้10รู้โอเคไหมคะตรงนี้ ออาต่อไปมาดูนะคะในข้อที่3นะคะจากข้อที่1นะคะ,ะข้อที่1เมื่อกี้ที่คุณครูวางบอกว่าให้นักเรียนเลือกนะคะเลือกที่จำนวนที่หารมาที่ว่าหลายจำนวนนะคะนักเรียนสามารถเลือก2 4 5แล้วก็แแล้วก็10มาได้เลยใช่ไหมคะแต่ในที่นี้คุณครูนะคะกำหนดให้นะคะกำหนดให้1รูปของคุณครูก็คือเมื่อกี้20ใช่ไหมคะอ่า ขาให้นักเรียนนะคะระบายสีในวงกลมแสดงจำนวนเงินของแต่ละคนเมื่อตกี้เงินของแต่ละคนเท่าไรเอ่ยอ่าก็คือมีใบบัว80บาทใช่ไหมคะต้นกลา้า40คูณ80อ่าตัวนี้ใครเอ่ยอา เอมสิน60แล้วก็ตรงนี้แก้วตาใช่ไหมคะเมื่อกี้คุณครูแทนนะคะกําหนดให้รูปวงกลมของครูระบายสีเป็นสีแดงนะคะนักเรียนสามารถใช้สีอื่นๆได้เลยนะคะคุณครูใช้สีแดงนักเรียนจะได้เห็นชัดเจนนะคะแทนจํานวนเงิน20บาทคุณครู20บาทมาใช้นะคะคุณครู20ามาใช้นักเรียนเมื่อกี้เอา8เอา10แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะทีนี้เขาบอกว่าใบบัวแปดบาทใช่ไหมคะ80บาทฉะนั้นกี่รูปคะอ่าหรูปคุณครูแทน20ิบ นะคะหรูป20 2รูปก็40 3รูป60 4รูปก็80นั่นเองค่ะต่อไปต้นกล้า40ใช่ไหมคะ40 1รูปก็2 0 2รูปก็40คสบคูวางเลยละบายสีแค่2รูปนะคะ40ครบ40เลยของต้นกล้าต่อไปมาดูของขุนอ๋อของแก้วตาของแก้วตาเท่าไหร่คะอ่านมาลุ้นกันนะคะของแก้วตาแก้วตาเท่าไหร่เอ่ย สี่ยี่สิบใช่ไหมคะอ่ายี่สิบของแก้ตายี่สิบนะคะต่อไปของอ้อมศิลอ้อมศิลหกสิบนะคะอ่าหนึ่งรูประบายสีหนึ่งรูปยี่สิบสี่สิบแล้วก็หกสิบนะคะของคุณค่ะแปดสิบนะคะอ่ายี่สิบสี่สิบหกสิบแล้วก็แปดสิบนั่นเองนะคะอ่าส่วนนักเรียนสมมติว่าตั้งเรียนแทนด้วยห้าใช่ไหมคะวงกลมหนึ่งรูปแทนด้วยห้านักเรียนก็ต้องระบายสีไปกี่รูปคะอ่าสมมติ ข้อใบบัวใช่ไหมห้าห้ารูปก็ต้องเท่าไหร่คะห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สม่ส่อ่ะพอไหมคะถึง80อ่ะไม่พอแสดงว่า5ใช้ไม่ได้ฉันต้องใช้10หรือ20แค่2อันนะคะถึงแม้จะมี2 4 5สหรือแปดะลงตัวนะคะอ่ะเพราะว่าเขากำหนดวงกลมมาให้ แค่นี้นะคะเขาไม่ได้ให้มากกว่านี้นักเรียนต้องเอา10หรือ20นะคะโอเคไหมคะต่อไปนะคะมาดูในข้อ4นะคะคุณนะคะสำรวจนมรสต่างๆที่นักเรียนชั้นป .3 นะคะชอบดื่มมากที่สุดได้แก่รสหวานรสจืดรสสตรอเบอรี่นะคะเห็นไหมคะรสช็อกโกแลตแล้วก็รสกล้วยนะคะซึ่งเขาบอกว่าคุณเนี่ย เรามาเขียนแผนภูมิได้บางส่วนเป็นแบบนี้นะคะก็คือแผนภูมิแสดงจํานวนนักเรียนชั้นป .3 ที่ชอบดื่มนมรสต่างๆนะคะแต่เขาให้ข้อมูลมาเขาบอกว่าคุนมีข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีนักเรียนนะคะมีนักเรียนชั้นป .3 ชอบดื่มนมรสหวานมากกว่าคําว่ามากกว่าเราจะต้องออกมาบวกรามมาลบกคะ่ะ ต้องเอามาลบนะคะนมรสหวานมากกว่ารสสตรอเบอรี่16คนอ่าเรามาดูซิว่ารสหวานเท่าไหร่เอ่ยอเขาบอกว่าวงกลม1วงแทนจำนวนนักเรียนกี่คนคะอ่า8คนนะคะ8คนแสดงว่ารถหวาน8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32อ่านมรถหวาน32คนทีนี้32ใช่ไหมคะ32คนเขาบอกว่านมร มากกว่ารสสตรอเบอรี่16คนถ้า1รูปคือ8 2รูปก็คือ16ใช่ไหมคะแสดงว่ารสสตรอเบอรี่เท่าไหร่คะอ่าก็ต้องเอารสหวานมาลบกับรสสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ16นะคะที่มากกว่าแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นรสอะไรคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่นั่นเองแสดงว่ารสสตรอเบอรี่เท่าไหร่คะอ่ามีอยู่สองนั่นเองนะคะต่อไปมาดูนะคะมีเงื่อนไขต่อไปนะคะมาดูข้อมูลเพิ่มเติมมีนักเรียนชั้นปสามอัอนนี้สิบหกนะคะมีนักเรียนชั้นปสามนะคะชอบดื่มรสช็อกโกแลตมากกว่ารสสตรอเบอรี่แปดคน รสช็อกโกแลตเป็นไงคะมากกว่ารสสตอรอเบอรี่แปดคนรสสตอรอเบอรี่ตรงนี้มีอยู่สองใช่ไหมคะแต่รสช็อกโกแลตมากกว่าแปดคนแสดงว่าต้องเป็นไงคะส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะที่มาก,กาขึ้นไปหนึ่งแสดงว่ารสช็อกโกแลตต้องมีเท่าไหร่คะอ่าสามนั่นเองนะคะโอเคยากไหมคะสำหรับในการตอบคำถามแผนภูมิสร้างแผนภูมินะคะรูปภาพอ่าต่อไปนะคะมาดูข้อที่ห้านะคะ คุณครูนะคะสำรวจต้นไม้นะคะครูก็สำรวจต้นไม้ที่อยู่บริเวณโรงเรียนเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ดังนี้นะคะมีต้นอะไรบ้างต้นสัก16ต้นนะคะต้นตะแบก12ต้นนะคะต้นจำจุรีสิต้นหูกระจง18ต้นแล้วก็รถต้นราชพฤกษ์4ต้นนั่นเองนะคะก่อนที่เราจะไปสร้างแผนภูมิของเรานะคะเราจะต้องเขียนก่อนว่า แผนภูมิของเราแสดงอะไรนะคะ,ะนักเรียนอาจจะเอามาเขียนไม่เหมือนกับคุณครูก็ได้นะคะแต่คล้ายๆจะไม่แตกต่างไปจากนี้นะคะ,ะคุณครูเขียนจํานวนต้นไม้ชนิดต่างๆที่อยู่บริเวณโรงเรียนเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะอันนี้ก็คือ,อเขียนที่โจทย์แสดงนะคะทีนี้เรามาดูนะคะเราจะทํารูปต้นไม้หรือเราจะทํากําหนดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมเหมือตะกี้ที่ เขาเป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่ผ่านมาก็ได้นักเรียนอาจจะว่าเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะหรือว่าวงกลมนะคะก็สามารถได้ได้นะคะทีนี้เราจะกําหนดอะไรคะอ่ารูปภาพหนึ่งรูปภาพแต่แทนจํานวนต้นไม้กี่ต้นเราก็ต้องมาดูว่าตัวเลขแต่ละตัวเลขแต่ละจํานวนของต้นไม้เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นเลขอะไรนะคะเรียนสังเกต 16, 14, 4, 12, 18ส่วนใหญ่เป็นเลขคู่ใช่ไหมคะการที่เราจะตั้งกำหนดนะคะจำนวนต้นไม้แต่ละต้นก็ควรจะเป็นเลขอะไรคะ เป็นเลขคู่แล้วก็ทุกตัวนะคะจะต้องหารทุกตัวลงตัวอย่างเช่น 16, 14, 12, 8นะคะ,ะเป็นเลขคู่อาจจะเป็น 2, 2หารลงตัวไหมคะทุกจานวนลงตัวใช่ไหมคะ,ะถ้าเป็น3หารลงตัวไหมคะ,ะก็ไม่ลงใช่ไหมคะอย่างเช่น14เนี่ย3ก็หารไม่ลงตัว16 3ก็หารไม่ลงตัวนะคะนักเรียนต้องสังเกตว่าทุกจํานวนนี่หารลงตัวหรือเปล่านะคะ,ะทีนี้ หลังจากที่นักเรียนสังเกตแล้วนะคะก,ก็นำมาเขียนสร้างเป็นอะไรคะ,สร,ะ,คะสร้างเป็นแผนภูมินะคะสร้างเป็นแผนภูมิกว้างนะคะก็จะกําหนดจํานวนรูปต้นไม้1รูปนะคะแทนจํานวนต้นไม้2ต้นนะคะแทนจำนวนต้นไม้2ต้น,น,ะะน,น,ตน,ตนถ้านักเรียนคิดได้แตกต่างจากคุณครูนะคะก็สามารถทํา ได้เลยนะคะไม่ต้องเหมือนคุณครูนะคะทีนี้จำนวนหนึ่งรูปภาพแทนต้นไม้สองต้นนะคะเรามาดูต้นสักต้นสักมีเท่าไหร่คะห้าสิบหกต้นใช่ไหมคะต้นสักมีสิบหกต้นฉะนั้นเราก็จะได้รูปต้นไม้กี่รูปคะ่าพร้อมพร้อมกันสิบหกต้นนะคะ ว่ารูปหนึ่งรูปก็คือ2ใช่ไหมคะอ่ะ2 4 6 8 10 12 14 16อ่าจะได้รูปต้นไม้กี่รูปคะ1 2 3่5 6 7 8นั่นเองนะคะแสดงว่าต้นสักนี้8รูปนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้มาดูต่อไปนะคะมาดูต่อไป มาดูต่อไปต้นตะแบกกี่ต้นเอ่ยอ่าต้นตะแบกมี12ต้นใช่ไหมคะ12ต้นฉะนั้นก็มาวาดรูปต้นไม้ได้กี่รูปคะอ่า6รูปใช่ไหมคะ1 2 3 4 5 6นะคะลองตรวจสอบดูว่าได้12ไหม2 4 6 8 1 0 12ต้นนั่นเองเพราะว่ารูปหนึ่งรูปแทนจำนวนต้นไม้สองต้นนะคะต่อไปมาดูต้นจำจุรี14ต้นได้กี่รูปคะอ่าเจ็ดรูปใช่ไหมคะ2 4 6 8 10 12 14รูปนั่นเองนะคะครบเนาะต้นหูกระจงค่ะ18ต้นมีกี่รูปคะอ่าเก้าใช่ไหมคะอ่าสองสี่หกแปด สิบสิบสองสิบสี่สิบหกแล้วก็สิบแปดนั่นเองนะคะมีทั้งหมดกี่รูปคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ารูปนะคะอ่ะต่อไปมาดูราชพฤกษ์สี่ต้นก็กี่รูปคะอ่าสองรูปนั่นเองนะคะทีนี้นักเรียนสังเกตสิคะว่าต้นไม้ชนิดไหนมีจำนวนเยอะที่สุดคะอ่าเป็นหูกระจงใช่ไหมยที่สุดแล้ว ที่น้อยที่สุดก็คือต้นอะไรคะเก่งมากนะคะต้นราชพฤกษ์นะคะ,ะมีจำนวนต้นไม้ไหนเท่ากันบ้างเอ่ยอไม่มีเลยใช่ไหมคะโอเคคาตอบอันมีหลากหลายนะคะเด็กๆนะคะคําตอบอมีหลากหลายอาจจะไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะคะอะพอพอเข้าใจพอได้ไม่ค้าเด็กๆได้เนาะ,ะทีนี้ คุณครูกวางนะคะฝากให้นักเรียนนะคะทาแบบฝึกหัดข้อ6นะคะทาเองเนาะข้อที่6นะแล้วก็เวลานักเรียนทําแบบฝึกหัดสูงนะคะนักเรียนไม่ต้องทําสูงทั้งหมดนะคะนักเรียนทําสูงเฉพาะหน้า121นะคะ123แล้วก็หน้า124แค่3หน้านะคะเวลาทําส่งจะได้ไม่เยอะนะคะแค่3หน้านะคะ121 123 124นะคะส่งมาให้คุณครูนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะทุกหน้าให้ชัดเจนทั้ง3หน้านี้เนาะเวลาคุณครูตรวจนะคะคุณคจะได้ให้คะแนนถูกนะคะแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปให้ชัดเจนแล้วก็ส่งมาทางไลน์กลุ่มนะคะเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมะค่ะสําหรับคลิปนี้คุณครูกวางฝากทําแบบฝึกหัดแค่3หน้านี้นะคะย้ําว่าแค่3หน้านี้นะ,ะส่วนที่เหลือเป็นสิ่งที่คุณครูกวางอธิบายนะคะค่ะสวัสดีค่ะ